เทศบาลเมืองศรีราชานะคะร่วมกับโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชาออกหน่วยสาธารณสุขเคลื่อนที่และโครงการแก่ ให้อย่างมีคุณค่าชราอย่างมีประโยชน์ค่ะ ที่ชุมชนบ้านในนายประพัฒน์เจริญสันติสุขรองผู้ว่าราชการรองนายกเทศมนตรีเมืองศรีราชาลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการจัดโครงการออกหน่วยสาธารณสุขเคลื่อนที่และโครงการแก่อย่างมีคุณค่าชราอย่างมีประโยชน์ของเมืองศรีราชาโดยมีเจ้าหน้าที่ศูนย์บริการสาธารณสุขเทศบาลเมืองศรีราชาพร้อมเภสัชกรและเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชาร่วมมือให้บริการประชาชนภายในชุมชนทางนี้ได้มีการจัดจุดบริการต่างๆมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นการตรวจสุขภาพทั่วไปโดยแพทย์จากโรงพยาบาลสมเด็จการคัดกรองผู้ป่วยวัดความดันโลหิตตรวจระดับน้ำตาลในเลือดแจกยาสามัญประจำบ้านตรวจสุขภาพฟันเหล่านี้เป็นต้นในส่วนของโครงการแก่อย่างมีคุณค่าชราอย่างมีประโยชน์นะคะจะมีการออกไปตรวจสุขภาพของผู้ป่วยสูงอายุติดเตียงหรือว่าไม่สามารถที่จะเดินทางไปไหนได้สะดวกนะคะแล้วก็มีการพูดคุยกันให้กำลังใจกันสร้างเสริมคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุและมีกำลังใจในการที่จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขต่อไปด้วย